สวัสดีครับท่านที่ติดตามชมข่าวสำนักข่าวพัฒนาจังหวัดอำนาจเจริญครับขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญอยู่ในเขตเทศบาลเมืองและเทศบาลตำบลที่มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและ นายกเทศมนตรีหรือที่เรียกว่าสทและนายกเทศบาลเชิญชวน ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับทุกเสียงมีคุณค่าร่วมพัฒนาท้องถิ่น ครับใส่ไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงเลือกตั้งสมาชิก เทศบาลและนายกเทศมนตรีอย่างพร้อมเพรียงกันด้วยความปรารถนาดีจากสำนักข่าวพัฒนาจังหวัดอำนาจเจริญ